สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสองพ่อลูกหรรษา
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะไปเดิน
ขึ้นเราจะ
ขี่รถขึ้นภูเขาไป ชมบันไดพญานาค ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านนางามค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ที่บ้านนางามจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอนาคูนะครับผม เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ มีคนมาเที่ยวชมกันเยอะพอสมควรนะครับวันนี้เราจะ ขึ้นภูเลยครับ เอาสิขี่รถ
ไปค่ะ
มอไซค์ขึ้นภูครับมื้อนี้ ไปเลยครับ นี่ วัดผาเจริญธรรมนะครับเนาะอันนี้คือทางขึ้นนะครับเด้อ ทางขึ้นนะครับ ขึ้น คันเขามาเจอคำว่าวัดผาเจริญธรรมก็คือเลี้ยวซ้ายขึ้นเลยครับผม สีมีป้ายแบบนี้
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี
บ้าลงนะบ้าลงนะ
เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
ไอ้พอขึ้นบันไดพญานาค
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิด
เขาก็ขึ้นมาฮอดแล้วครับ
พอดู ไม่ต้องจับมีดเลยเหรอ
เบิ่งครับนี่ มีป้ายสะพานบุญครับบันไดพญานาคครับผม เข้าไปเลยไปน้องทับทิมนำทาง น้องทับทิมสีนำทางไปครับ
พ่อยาก
ไป
ยาก พอแล้วการพูดแต่งต่อ
นี่ มันก็สิมี เขาเอิ้นท่งทิวครับท่งทิว เลาะข้างบันไดนี่ครับ
พอย่านแต่งต่อ
สวยงามเด้อครับเด้อ
พอย่านแต่งต่อ
ไปมีต้องไปฮอดบันไดครับ ก็ต้องไปฮอดบันไดครับขันยันไป
มันจะขึ้นบันได
นี่
ที่พ่อจะขึ้นบันได
<coughs>
ขึ้นไปสุดเลยเหรอ
แมนทางขึ้นสะพานบุญครับผม
นี่
ไปน้องทับทิมนำทาง <coughs> เลาะข้างทางกับสีมีลำธารครับมีน้ำ มีลำธารมีน้ำ ตามห้วยนะครับผม มีน้ำ
พ่อหมาที่ไหน
ก็สิมีดอกไม้ ไป นำทางน้องทับทิมนำทาง
หมาไผอ่ะ
เราก็สีย่างน้ำบันไดขึ้นมาครับ <coughs> มื้อนี้เป็นใกล้น้ำเที่ยวครับ สวยงามบ่ครับเลาะข้างบันได เลาะสะพาน สีมาหอดบันไดพญานาค
ไอ้พอจะสั่งคุยหนึ่งหนึ่ง
นี่ บรรยากาศดอกไม้ดอก ทานตะวันเลยครับ สวยงามบ่ นี่ มองนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับบ่ท่านดังปานใดดอก แต่ว่าก็เป็น
ที่พ่อมาอย่างนั้นอ่ะ
แหล่งท่องเที่ยว ขึ้นชื่อของอำเภอนาคูครับผม ตำบลบ่อแก้วจังหวัดกาฬสินธุ์
พ่อหลักขึ้นไปแล้วเด้อ
เวลาสิขึ้นบันไดเลยบ่ นี่ ก็สิมา
ไอ้พ่อบอกว่า <coughs> สิขึ้นไปจุดบันไดเนาะ
เดี๋ยว
แม่แฟนบอกว่า
นี่คือ เศียรพญานาคครับนี่
ขอบังนะ
<coughs> นี่คือเศียรพญานาคครับ
ถึงเด้อ 200 200 200คันเด้อ
สวยงามขนาดครับ 200ขั้นแล้วครับบันได
เออ200คันได้
ไป น้องทับทิมก็ขึ้นก็ระวังให้แลนกายไปเลยเด้อ ขึ้นก็คือแลนกายไปเลย
ได้หยัง พ่อเห็นบอกให้ดิ
ไป <coughs> ไป
พ่อน้ำหนาเลยบ่
<coughs> นำทาง ฮะ
อย่ายาน อย่าอยู่ข้าง
ไปครับ ข้าขึ้นครับไป ก้มก้มก้ม ก้มแลนแลน
อีพ่อยา
อย่าแลนแห้งเด้อคอยเด้อ
อีพ่ออีพ่อ พ่อขึ้นก่อน
คอยคอยคอย คอยยางคอยยาง คอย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  คอยคอยคอย ระวังแตนครับแตน แตนอยู่บันไดขึ้นไปเลยบัดนี้
อยู่ไส มันบ่มีแล้วบอก
แม่บอยแมน ไป
เบิ่งเบิ่งเครื่องเป็นให้เด้อ เด้อ
<laughs> แตนเพิ่นกับบ่ให้ดอกครับแต่ว่าย่านก่อน
นั่นไง
ไปขึ้นบ่แม่นอันนะบ่มี
นั่นดี
แตนห้าง อ๋อครับมือนี้ ฝนบ่ตกเนาะครับ บันไดเปียกอยู่
ระวังมือ
พุ่นโอ้
เด้อ
200ขั้นเด้อครับ200 199กะ200กับขั้นสุดท้าย
พ่อเร็ว
ไปครับ โอ้
199แล้วก็200บ่
น้องทับทิมคือ แข็งแรงครับวะ
แข็งแรงกินมาม่าพวกไง
เดี๋ยวครับ
ที่พ่อตั๊กแตนหน่อย
นี่ นี่
พ่อเบิ่งนี่
หันกล้องลงไปกะสิ ประมาณนี้แหละครับ
พ่อเบิ่งนี่
งามสวยงามบ่ครับ
ไอ้พ่อ
บรรยากาศทิวทัศน์
มาเบิ่งนี่ ไอ้พ่อ
บันไดพญานาคครับผม
มาเบิ่งนี่ ตั๊กแตนหน่อย
ไป
ตั๊กแตนหน่อยเดี๋ยว
อ๋อไป ขึ้นไป
พ่อจะไปสิงเด้อ
พุ่นละครับขึ้นขั้นสุดท้ายพุ่นละครับ ขึ้นไปเลย โอ้ กัดสูงเอาการอยู่เลยครับสั้นๆในจังหน่อย
สั้นเนี่ยขานี่ละสั้นนะ
ขากระสั้น บันไดกระสั้น
อุ้ยพ่อบันไดสิบ่หักบ่
เห็นปะ บันไดสิสหักจังได มันว่างอยู่ดินอยู่ ไป
ไปอยู่
นี่
อยากดูวิว อุ้ยพ่อดู
ฮะ
สวยมากดูนั่น
ไป
ด้านหลัง
โอ้นั่น วิวสวยนี่ก็ยังบ่ทันฮอดสั้นสุดท้ายเลยครับ
พ่อ
นี่ ซุ่มๆเบิ่งจังหน่อย
ไป เร็ว
นั่นเห็นบ่ ความสวยงาม
เร็ว
พุ่นลงธงพุ่น อำเภอนาคูครับนั่น อำเภอนาคู แล้วก็อำเภอเขาวง บรรยากาศสดๆสิสวยงามกว่านี้ครับ
ไปเร็ว
นี่
ของมันอยู่ข้ามก่อน
ไปขึ้น
พ่อเป็นเรื่องแสงเหรอ
น้องทับทิมคือเก่งเถอะวะ
ไม่เก่งจังไหนกินมาม่าพร้อมเลย
โอ้ กินมาม่าแล้วเก่งบ่ นี่ครับ
พ่อใกล้หอดแล้วขอเบิ่งเรื่องล่าง
ไปขึ้น
ให้งามกว่าเก่า
ขึ้นเทิงคุณสุดแล้วกัน
เป็นนักแตนพ่อ
เออไปเลย จะเห็นเบิดแหละของป่าเนาะ อยู่ในป่าก็มีเบิดละ
เห็นงูพร้อม
เห็นบ่ครับ โอ้ดอกไม้สวยเด้ ไปขึ้นไปเฮ้า ใกล้สั้นสุดท้ายแห้งสีสั้นเอ ขากระสั้น บันไดกระสั้น
พ่อเมื่อย เมื่อย
คือเมื่อยไว้แท้ ไปขึ้น
ไปสิหอด
นี่ละสองพ่อลูกหรรษาเลย
หันมากเลย
หรรษามากๆเลย มันนี่เมื่อยแน่ได้บาดนี่ <coughs> โอ้ ครับผม ขึ้นมาหอดพระศรีวลีกะ สีได้ออกไปกราบพระศรีวลี นี่แหละครับขึ้นมาหอดแล้ว
เบิ่งข้างหลังพ่อ
ขั้นที่200แล้วครับนี่
พ่อเบิ่งนั่น
ฮะ
เบิ่งนั่น
เบิ่งหยัง
เบิ่ง
โอ้เห็นบ่ครับบรรยากาศ โอ้ยเมื่อย อยู่นี่ผัดดอกไม้ครับ ต้นดอกไม้กำลังบานเลยครับช่วงนี้
ดอกไม้อันนี้งามกว่า
สีขาวนาฝนนี่ ดอกหางนกยูง กำลังบานสะพรั่งเลยครับ
เบิ่งข้างหลัง
พร้อมสีเซลฟี่สวยงาม เบิ่งนี่ครับบรรยากาศทั้งเทิงก็ได้ มีดอกไม้ มี หมองนั่งเล่นหมองนั่งถ่ายรูปครับ
พ่อ
นี่
อยากถ่ายรูป
อยากถ่ายรูป อ้าวหนึ่ง สอง แชะ อ้าว หนึ่ง สอง แชะ อ้าว พอ เห็นบ่โอ้ สวยงามครับ อ้าวหนึ่งสองแชะ อ้าว หนึ่ง สองแชะ โอเคสวยงามครับผม วันนี้ก็สิไปกราบพระศิวลีครับผม เอาไปกราบพระศิวลีก่อน นี่
มาพ่อไปกราบ
บรรยากาศสวยงามด้วยครับ
วางไว้ก่อน ก็ทั้งหมด งามคักถือว่า
เอาน้องทับทิมกราบ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อ่ะบัดนี้พ่อกราบ
มาพ่อ เห็นหน้าพ่อเลยบ่ พ่อ
ไปครับบัดนี้ พระศิวลีครับ
เหมือนงูแทนนั่นน่ะ
ยืนเด่นสง่าอยู่นี่นะครับ
ของงูบ่นั่นน่ะน่ะ
ใส อยู่ใส
เห็นบ่รูปปั้นนั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้ไม้เท้าเพิ่น ไม้เท้าเพิ่น นี่หมอง นั่งเซลฟี่นี่ครับนี่
บ้าน
เห็นบ่โอ้สวยงามเลยครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวแบบ ซัมอยู่ จังหวัดเชียงใหม่พู้นแหละครับ ก็สีค่อยเห็น ไอ้ ผู้แฝกครับ
กรุงเทพ
เห็นหลักผู้แฝกตั้งพูนล่ะ
เห็นรอยเอสพร้อมได้หรอ
หลักผู้แฝกดังอยู่
นะพ่อรักคู่แฝด
พูนแล้ว
หน้าเขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่บรรยากาศเห็นบ่ครับ
พ่อ
ทิวทัศน์สวยงามครับ
พ่ออยากกินน้ำ
โอ้ย กินบ้านเฮาพุ่นแหละ ลงน้ำอยู่ใต้พุ่นแหละ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแหม
ไป ไป ไปไป ย่างลงย่างลง บัดนี้
ลงใส่
ลงบันไดนี่แหละ
ไหล
บัดนี้ก็สีลงครับแต่หมองนี่ บ่แม่นหมองเที่ยวหน่อยเด้ครับ แต่นี่แค่ น้ำจิ้มซื่อๆเด้อครับ เดี๋ยวมื้อหน้า ผมสิพามาจนทั่วครับ ยังบ่ทันได้ไปหม่องนางค่อยอยู่ นี่ มาแค่ ฮอดแค่ ขึ้นแค่บันไดพญานาคซื่อๆครับ นี่เห็นบ่
พอเร็ว
นี่เสียงฟ้ากะสิมาแล้ว ฝนกะสิตก โอ้ดอกไม้ วิวทิวทัศน์หมองถ่ายรูปเพียบเลยครับ
พ่อ
นี่ไปน้องทับทิมก็อยากลงแล้วไหม คอยเด้อฮอดหัวไอ เสียนพญานาคอะ เอา ฮอดเสียนพญานาคอะให้คอยเด้อลูกเด้อ คอยหลบแล้วก็แล่นไปไหม แต่เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นหู้อยู่
มาเที่ยวที่นี่แล้วมันลำบากนะเด้อ
ไประวังลื่นเด้อฝนตกไหมครับ
มือไหน
ถ้ามีโอกาสก็สิได้มากวดละขันบันไดนี่แหละ ทำความสะอาดจังเลยมื้อนี้มันค่ำ มาค่ำโพด
งามลงนะบ่เป็นพยานเขาเลย
ยามลงกับบ่เป็นตาย้านปานใดละ
งามขึ้นแล้วเป็นพยาน นะลองมองขึ้นไป หลายคันเลย
นี่ ลอยลงไปทางใต้ก็
ที่พ่อตะกะแตนคือหลายแห่มันกระโดดลงไปอีกแล้ว
สิเห็นเบิด
พ่อนั่นน่ะ
ตั๊กแตน ดู นี่ ตั๊กแตน เห็นบ่นี่ตัวผู้ ตั๊กแตนสายพันธุ์นี่นั่นบ่ค่อยเห็นนะครับหายากแล้วเดี๋ยวนี้
พ่ออยู่เบิ้งอยู่นั่นล่ะ
เป็นตั๊กแตนสายพันธุ์หายากแล้วเดี๋ยวนี้ มีหน่อย เฮาสิได้พบ
ดีมาก
ถ้ามาเที่ยวน้ำตกผานางค่อยแล้วก็ขึ้นบันไดพญานาคเมื่อนานั่นสิ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เที่ยวน้ำตกน้ำตกผานางค่อย แล้วก็เจ้าแม่นางค่อย มองเจ้าแม่นางค่อยก็ยังบ่ทันได้ไปอยู่
ค่ะอยู่นี่ค่ะ
จ้า โอ้เร็วเถอะวะ
อันไหนเร็ว
น้องทับทิมเลยครับ
นี่เย่งบอกเร็ว หลายขั้นเลยได้หรอ พ่อยังบอกหอดขั้น
หอดบันไดหอดเศียรพญานาค นี่ให้ระวังเด้อครับตอนขึ้นกับตอนลง เพราะว่ามี แตนล่ามไม้ แตนในที่มันหั่งยาวๆ
พ่อแม่งสะดิ่ง
ใหญ่ๆนะ
เห็นแม่งสะดิ่ง
จับอยู่เต็มเลย ใส่
น่ะแม่งสะดิ่งอีพ่อเบิ่งดีๆแล้วนะเห็นบ่
เฮ้ย อ๋อเออไป ลง มืดละ มันนี่มาคำพด บ่ได้ไปหลายหม่องเลย
มืออื่นตอนแรงก่อน หอดแล้วโอ้พอเบิ่งไหม
คอย คอยคอย เดี๋ยวเบิ่งทึ่งๆก่อน อูน อูนความสวยงามครับเบิ่งความสวยงาม
พอมาเด้อ ความสวยงามความสวยงามยังไงเด้อ พอมาดู
ป่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับ
งามเห็นพ่อ
นี่เสียนเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ แหล่งท่องเที่ยวอำเภอนาคูครับผม
บอกเขาแน่ว่าไกลถึงห้าง
ใกล้ถึงห้างแตนแล้วครับค่อยๆเด้อครับบัดนี้อย่าเอ็ดแห้งอีลากะคอยตีน คอยไผแล้วก็คอยยาง แล้วคอยยาง อ๋อเด้อ อ๋อ ไปไปไป คอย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 ยางยางแล้ว ยางเร็วบ่ได้ครับ อย่าฟ้าวอย่าเล่น อุ้ย ตอมพอบ่ โอ้ยเพิ่นบ่ให้มื้อนี้ มื้อนั้นมากได้แล่นครับผม มื้อนี้ใครแน่
มันคำแล้ว
นี่เบิ่งความสวยงามของท่องเที่ยวครับ
บ่งาม
น่ะ นี่ เพิ่นห้อยไว้ ไปน้องทับทิม ลุก ลุกเร็วๆ คือว่าหิวน้ำ เออ ลาดมืนแหละ
พอเบิ่งมันตกลงไป
โอ้ ท่องเที่ยวตกลมมา เบิ่งธรรมชาติหม่องนี้ครับธรรมชาติยังเหลือ ความสวยงามแล้วก็ ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ วัดผาเจริญธรรม นี่ คุณนะ200 คันครับ โอ้เร็วแท้น้องทับทิม น้องทับทิม
อะไรนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องให้สองพ่อลูกหรรษาด้วยครับ
ครับคลิปนี้
มัก
ก็
อย่าลืม
สวัสดีครับ
กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องให้สองพ่อลูกหรรษาด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหลายกว่านี้ คลิปนี้ ได้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ